อยู่ในรายการโอ
วันนี้ โก
โก้
ที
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 เกียน
เกียน
เกียร์
ครับ
วันนี้เราจะมา birthday เพื่อนคนหนึ่งซึ่งเขาย้ายไป เชียงใหม่
เชียงอิตาลี
เชียงอิตาลีเชียงราย
เชียงราย
เออ วันนี้เราจะมา birthday เขากันเขาชื่ออะไรวะ
ผี
ไอผีไอสัตว์เขาชื่อพี ชื่อพีรพัฒน์ว่องช้า
เรีย
ว่องไวครับพี่
นั่นแหละ
ครับ
อ่ะเริ่มกันเลยไหม birthday
มาร้องเพลงกัน
Happy birthday
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday
ไม่ร้องอ่ะ
เฮียมึง
ไอ้สัตว์ร้องอะไรมึงเนี่ย
ดูมาจานี่ดูมาจะ
ไอ้เหี้ยอย่าเพิ่งร้อง
เดี๋ยว ดูผิดคิวแล้ว
อ่ะหรือว่าขอให้เพื่อนดีนะ
มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง
เจอสาว
รออย่างนี้ไปนาน
เจอสาวสวยๆแบ่งกูสัก 2-3 คน
รักกับแฟนนานๆ
ไม่ต้องสั่น
มีเมียมีผัวแต่งงานเร็วๆนะ
มีผัว
สุดท้ายนี่กูขอ
ไม่พีไม่ มึงออกไปเก็บตัวอีกแล้วนะ
มึงผิดคิวอีกแล้วนะ
มาวันนี้เรามีของเซอร์ไพรส์เพื่อนดีนะฮะ
Thank you พี่
ดูมาจาเลยดู
เรโดมมาจาเรโดม
สวยไหมพี่ สวยไหม
โดมมาจาเรโดมมาจาเรโดม
โอ้โห ดูครับ
พอแล้วกูอาย
เนี่ยก็ขอให้อนาคตนะไอพีมีแฟนอย่างนี้นะฮะสักคนหนึ่งอะ ตบมือครับตบมือครับ เอวแม่งคิ้วเหลือเกิน
ยังไงก็
น้องเบาหวิวอ่ะน้องเบาหวิว
จบรายการเลยไหม
จบก็ได้นะ
ขอจบรายการสุดท้ายนี้ก็ขอให้
เดี๋ยวอ่ะไอเมย์อะไร
ไอพีนะครับ อยากให้รู้ว่าพวกกูอ่ะยังรักมึงอยู่นะ ไม่มีวันเสื่อมคลาย
ยังรักกัน
จนกว่าจะหมดลมหายใจ
ก็ขอให้มีความสุขมากๆนะพี่
โชคดี
โชคดีเว้ย
อ่ะ
สวัสดีคร
สวัสดี
สวัสดีครับ
ับ